สวัสดีครับผม Opor Shanakan นะครับ ใครเคยมีปัญหาการเทรดแบบนี้บ้างครับว่าไม่สามารถที่จะถือกำไรให้ถึงตำแหน่ง TP ได้นะครับ TP คืออะไรเหรอ ก็คือ Take Profit นั่นเองนะครับ ก็เหมือนกับว่าคุณตั้งใจว่าคุณจะเอากำไรที่ตำแหน่งนี้ แต่ว่าโอ้โหไม่สามารถถือถึงเลย ใครเป็นปัญหาแบบนี้บ้างครับ พิมพ์มาเลยว่าเขานะฮะ แล้ววันนี้ครับผมมีวิธีการแก้ปัญหานี้ให้กับคุณนะครับ มาลองฟังไปด้วยกันนะครับ ปัญหาการถือกำไรไม่ถึง TP นะครับ ปัญหาหลักๆของมันเลยก็คือว่า คุณดูกราฟบ่อยเป็นอย่างนี้ไหมครับ คือคุณเข้าไปดูกราฟเนี่ยแทบจะทุก 5 นาทีเลย แบบไม่รู้จะทำอะไรนะครับ เข้าไปสไลด์แอปนะครับ MT4 หรืออะไรแบบนี้ครับ เข้าไปเปิดเข้าไปดูนะครับ พอคุณดูคุณเห็นการแกว่งตัวของมัน คุณเห็นมันวิ่งขึ้นวิ่งลงคุณก็ตกใจกลัวนะครับ เหมือนกับว่าพื้นฐานหลักๆของมันแล้วเนี่ยคือ 1 คุณมีความกลัวว่าจะเสียเงิน นะครับ มีความกังวลว่าแล้วเมื่อไหร่มันจะถึง นี่คือปัญหาหลักๆของคนที่ไม่สามารถถือกำไรถึง TP ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วลองมาแก้ปัญหาแบบนี้ดูไหมครับว่า 1 อย่างแรกเลยคือคุณต้องทำใจตั้งแต่แรกไปแล้วนะครับว่าเงินที่คุณเอามาเทรดเนี่ยเป็นเงินที่สามารถเสียได้ และเสียเท่าถึง stop loss ของคุณ คุณจะไม่รู้สึกอะไรเลยโอเคไหมครับ อย่างที่2ครับคือคุณทำตามแผนทำตามระบบการเทรดทุกอย่างแล้วนะครับ เข้าตรงจุดที่ร่ำเรียนมานะครับว่ามันมีความแม่นยำอะไรยังไง คุณทำตามแผนเรียบร้อยแล้วโอเคไหมครับ อย่างที่3ก็คือคุณปล่อยวางไปได้เลยนะครับ แล้วก็ลองฝึกแบบนี้ครับ ฝึกที่จะเข้า order ไปแล้ว และไม่กลับมาดูกราฟอีกเลย เป็นระยะเวลา1วัน ลองทำแบบนี้ดูนะครับ ง่ายๆนะ1วัน บางคนบอกว่าโอ้ทนไม่ได้หรอก เพราะว่าเราเปิดดูกราฟทุกแทบจะ15นาทีก็ต้องดูอีกแล้วนะครับ มันเหมือนกับว่ามันเหงามือจริงป่ะมันเปิดมือถือมาแล้วมันไม่รู้จะทำอะไรก็ต้องมาเข้าแอปเทรดนะครับเพื่อมาดูกราฟเนาะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปนะครับ ถ้าเกิดคุณเข้ามาดูแอปเทรดคุณเห็นกราฟ คุณเห็นเวลามันวิ่ง คุณก็จะมีความกลัวว่าเฮ้ยมันจะถึงเมื่อไหร่ มันจะถึง TP เมื่อไหร่ มันจะกลับไปขาดทุนไหม หรือจะปิดกำไรเลยไหม เพราะว่ามันได้แล้วนะครับ คุณจะคิดอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมแนะนำว่าลดขั้นตอนมันไปซะ ก็คือกด order แล้วฝึกฝนที่จะไม่เข้าไปดูมันเลย 1 วันนะครับ และถามว่าเฮ้ยแล้วระหว่างวันทำอะไรนะครับ คุณต้องมีกิจกรรมทำโอเคป่ะเทรดเดอร์ full time ทุกคนนะครับเขามีกิจกรรมทำนะเว้ย คือเขากด order ไปแล้วเขาไม่ได้แบบว่ามานั่งจ้องมานั่งดูอะไรมันทั้งวันอย่างนั้นนะ มันไม่ใช่แบบนั้นนะ คนที่ดูบ่อยๆเทรดบ่อยๆนะครับมันสุดท้ายมันไม่รอดนะครับ มันจะเสียเอาง่ายๆ เพราะฉะนั้นแล้วกด order ไปแล้วนะครับ ก็ปล่อยมันและไปทำอย่างอื่นหากิจกรรมทำให้กับตัวเองนะครับ ไปออกกำลังกายเล่นกับแมวนะครับ คิดคอนเทนต์อื่นๆ เล่นเกมหรือทำอะไรก็ได้ที่ไม่ต้องเข้าไปดูกราฟโอเคไหมครับ แล้ว 1 วันอีกวันหนึ่งค่อยมาเปิดดูนะครับ ถึง TP ก็ถึงไปถ้ามันยังไม่ถึงคุณจะปิดหรือว่าคุณจะ ถือต่อก็ได้นะครับ ลองค่อยๆ ฝึกเป็นทีละ step ไป โอเคไหมครับ ผมเชื่อว่าแบบนี้มันก็จะช่วยคุณให้สามารถถึง TP ได้แน่นอนนะครับ ลองสังเกตกับตัวเองดูดิว่า เฮ้ย เวลาเราวิเคราะห์กราฟเนี่ย ทุกๆ ครั้งเลยนะ มันไปถึง TP ตลอด แต่ตัวของเราเองอ่ะปิดไปก่อน จริงไหมครับ เป็นปัญหานี้ปะแล้วลองคิดดูนะว่าเฮ้ยเวลาเราวิเคราะห์เนี่ย ใน time frame H1 H4 ก็ได้นะครับ มันใช้ระยะเวลาภายใน 1 วันนั่นแหละ เดี๋ยวมันถึง TP เลย เพราะฉะนั้นคุณแค่เข้า order แล้วไม่ต้องยุ่งกับมันเป็นระยะเวลา 1 วันนะครับ และเปิดมาแน่นอนเลยว่ามันจะต้องถึง TP ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะ เจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย